ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมรถ Toyota Fortuner นะครับผม คันนี้นะครับเราได้ทำการติดตั้งจอ Android แบบตรงรุ่นนะครับผมขนาด เก้า นิ้วนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว RAM สี่ นะครับผม ROM หกสิบสี่ นะฮะ ถือว่าเป็นตัวที่ไวนะครับผม แล้วก็มีความเสถียรค่อนข้างสูงเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว YouTube กันเลยนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้เป็นตัว YouTube นะครับผม แอปพลิเคชัน YouTube เราก็สามารถเลือกรับชมวิดีโอได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานสะดวกสบายมากอยู่แล้วนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่นะครับผม นี่ฮะ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับผมสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ แบบนี้นะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นโฆษณานะครับ เราข้ามไป นี่นะครับ อ่าหรือเราจะดูในส่วนของตัวแผนที่นำทางนะครับผมก็คือ Google Map นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับผมแผนที่นำทางนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ใช้งานลื่นอยู่แล้วนะครับ สะดวกสบายอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถค้นหาสถานที่นะครับผมต่างๆได้ด้วยได้ด้วยเสียงก็ได้นะครับ แบบนี้ นวมินทร์แปดสิบห้า นี่ครับผม ผลลัพธ์ของนวมินทร์แปดสิบห้า ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ เราก็สามารถกดนำทางเข้าไปได้เลยนะครับผมก็นำทางเลย โอเคนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวทีวีออนไลน์นะครับผมก็จะเป็นอันนี้เราใช้เป็นของ เอ เอส Play นะครับตัวนี้ก็ทีวีออนไลน์นะฮะแล้วก็ดูหนังด้วยเหมือนในบ้านเลยนะครับ นี่ฮะ ทีวี Channel แบบนี้นะครับสามห้าเจ็ดเก้านะครับ นี่ครับผมภาพคมชัดนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะฮะถือว่าภาพสวยมากนะครับ ตัวนี้ นี่ฮะรอแป๊บ
ม่านก็ได้ไหมคะ
ใช่เป็นผลิตภัณฑ์อ่าผ้าม่านโซฟาที่เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าค่ะได้ทุกอย่างเลย
นี่ครับ ภาพคมชัดมากนะครับ ตัวนี้
แล้วเสื้อผ้าได้ไหมครับ
ฉีดได้ค่ะเป็นพวกเสื้อโค้ทหรือว่าเสื้อสูทอะไรเงี้ยที่
ก็ได้เหมือนกันเหรอ
นี่ฮะ
ไม่ค่อยได้ซัก
บางทีเราไม่ได้อยากซักบ่อย
ใช่ ใช่
อ๋อเพราะบางทีมันไปซัก
กล้องมองหลังนะครับผมสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ
ยุ่ยเออ
แบบนี้นะครับ นี่นะครับผม ภาพคมชัดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องมองหลังเดิมนะครับผมจากของโรงงานนะครับผม หรือถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มีกล้องมองหลังนะครับ ก็สามารถติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มเข้าไปได้นะครับผม
แล้วเขาพิเศษยังไงคะ
นี่นะครับ
มีส่วนผสมอะไรที่แบบว่าเป็นธรรมชาติเหมือนกัน
อ่า นี่ฮะ
เหมือนกันค่ะ
ใช่ไหมคะ
เราใช้ส่วนผสมจากไฟตอนไฟเหมือนกัน
โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมสำหรับรถ Toyota Fortuner คันนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจงานติดตั้งและอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเพจของเรานะครับ หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงนะครับผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า เก้า หก แปด แปด เจ็ด ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอุดหนุนก็จะได้ของที่ดีกับธรรมชาติ
ใช่
แล้วก็ดีกับตัวเองและแถมยังด้วยได้ได้ช่วยด้วยเนาะ
ช่วยสังคม
อาหารจานนี้ประทับใจไม่มีลืมเลยพี่แจ๊ด
อ่าเขาบอกคนเราเนี่ยเขานานาจิตตังนะชอบรสชาติอาจจะจะไม่เหมือนกัน
อืม ครับพี่แจ๊ดมีไหม
ครับ